ยังเววางวาเวอยู่คนเดียวมัน
ครับผมก็เมื่อกี้ผ่านไปครึ่งแรกนะครับ ผมก็ยิงกันมันมาก แต่ว่าผมเป็นโรคหอบวิ่งวิ่งมากไม่ได้ แต่ในสนามใหญ่ไม่แน่เพราะว่าอยู่กับที่ ไปเจอกัน
ใช่แล้วหลังจากที่เราลงสนามไปครึ่งแรกครับปูน
ครับผมตอนนี้นะครับสภาพของตูนนะฮะก็กำลังพักอยู่เพราะว่าเป็นโรคหอบนะครับเราสองคนก็
เป็นหอบเหมือนกัน หอบตามตูน
หอบตามตูนนะเมื่อกี้คุยกันว่าจะเอาสนามเล็กสนามใหญ่ดีนะฮะตอนแรกเนี่ยอยากเล่นสนามใหญ่
เออเพราะว่าเดี๋ยวกลัวแบบว่ามันจะเบียด
มันจะเลียดเดี๋ยวมันชนลองเล่นสนามเล็กก่อนสักห้านาทีเป็นไงครับสภาพแต่ละคน
เหนื่อยมากอะ เหมือนแบบว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานมาก แต่จริงๆการเล่นฟุตบอลนี่มันดีนะ
เออ
ได้เหงื่อดี
ใช่ได้เหงื่อนะครับได้กำลังขาด้วยนะฮะได้ทีมเวิร์กด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ถ้าเกิดเล่นกันทุกทีน่าจะดีแวมน่าจะนัดกันทุกทีไปเล่นกัน
โอ้ เดี๋ยวจะพิจารณาดู
จะได้ฝึกมือฝีมือหน่อยแล้วสักอีกประมาณเดือนหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกเทปหนึ่ง คอยดูว่าใครจะพัฒนาขึ้นบ้าง
แล้วก็เดี๋ยวต้องรอดูครับเหลืออีกครึ่งหลังอีกครึ่งหนึ่งจะดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะไป
ก็ตอนนี้ก็เท่ากันเสมอกันสามสามครับ หมดครึ่งแรก เหนื่อย ก็ถือว่าเสมอคู่ขี้กัน เรื่อยๆเดี๋ยวก็รู้ว่าครึ่งหลังเป็นไง ถ้าเกิดเสมออยู่ก็เตะลูกโทษ วัดกันไปเลยฝีมือใครตามนั้น อ่าตอนนี้นะครับเพิ่งจบไปก็เสมออยู่ที่ สามสามเดี๋ยวเราจะมาต่อครึ่งหลัง และโดยครึ่งหลังนี่ทีมสีขาวจะเป็นคนเขี่ยก่อนครับพร้อมไหมพวกเรา
พร้อมไหมรวมพลังหน่อยเฮ้ยตองเฮ้ย
พร้อมเคลียร์กัน โอเคเราได้แล้ว
ขอเตะสักทีได้ไหม
โอเคครับผมดูกันแล้วเป็นไง
กลับมาสู่การแข่งขันในช่วงครึ่งหลังกันต่อ หลังจากครึ่งแรก ทั้งสองทีมก็เสมอกันอยู่ที่ สาม ประตูต่อ สาม เกมการแข่งขันจึงดุเดือดมากๆ เพราะต่างทีมก็ต่างหวังจะทำประตูขึ้นนำกันไปก่อนให้ได้ เรียกว่าซัดกันดุเดือดจริงๆเลยนะครับ ยอมกันไม่ได้เลย เป็นแมตช์แห่งศักดิ์ศรีที่ต่างก็ยอมแพ้อีกฝ่ายไม่ได้ มันหยดจริงๆครับขอบอกเลย
ใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหัวใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหัวใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลยหัวใจมีแต่เธอแต่เธอคนเดียวไม่เคยเป็นไม่เคยเป็นอย่างนี้เลย
แต่ถึงทั้งสองทีมจะพยายามทำประตูกันอย่างหนัก แต่ก็ไม่มีทีมไหนทำประตูขึ้นนำได้ จนจบเกมด้วยสกอร์ สาม ประตูต่อ สาม คงต้องตัดสินด้วยการดวลจุดโทษกันแล้ว
และเกมการแข่งขันเมื่อสักครู่นี้นะครับ ทีมสีขาวกับทีมสีดำนั้นเสมอกันไป สาม ต่อ สาม นั่นเองครึ่งหลังไม่มีใครทำอะไรกันได้เลย เราเลยจะตัดสินด้วยการยิงจุดโทษอ่าซึ่งการเรียกว่าใครจะเริ่มก่อนก็ไปยิงฉุบกันละกัน
โอเค
ส่งตัวแทนไปครับ
ห้าสี่สามสอง
อ่า
เริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อน
เริ่มก่อน
ใครเริ่มก่อน
ได้
คือแพ้ยิงใช่ไหม
แพ้ยิงแพ้ยิงโอเค
สรุปตัวแทนใคร
ยังไงดี
ไล่มาพี่ปุ่นพี่ทามผมแล้วกัน
โอเค โอเคครับ
แล้วเดี๋ยวผมคนแรกดีกว่า
โอเค
ผมเปิดก่อนแล้วเดี๋ยวผมเป็นโก
โอเคครับผม
You Channel โทรทัศน์ของคนรักดนตรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง